ตลอดตั้งแต่มา ไอ้ยา วันนี้เจ้าเอ็นไม่มาด้วย
นายจะทำอะไรใส่สวิตช์ด้วยใช่ไหม กับไอ้รีเลย์ อ่าถอดมา นี่สองหนุ่มนะครับนี่ลงมือทำเอง
ออกไปแล้ว
เอาได้ยังเด็กๆโอ้นี่นะครับนี่
เหลือต้อง test
เดี๋ยวต้องเทสใช่ไหม
test test ก่อนค่อยค่อย
เออ
ค่อย ค่อยใส่
โอ้เอาปิดกุญแจให้ก่อน
มึงปรับถูกไหม
เอาเสียบดูนี่นะครับ เปลี่ยนนะครับรีเลย์แต่งเองเลยนะครับสองหนุ่มของผมนะครับวันนี้ชุดนี่เอาเปิด
ลอง
โอ้กว่าจะถอดได้นะครับนี่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ
เมื่อกี้ก็ปรับถูกแล้ว
ไหนถูกไหมเอาเปิดดิเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้าดูลูกเปิดมาฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้ก่อนลูก เอาทำไมมันไม่ติดอ่ะเปิดได้ยัง เอาเปิดมา เออ ช้าเอาเอาเอา
อู้เองเนี่ยปรับอะไรเอง
จะปรับให้ไหม จะปรับให้แต่ว่าดิ
เออเอา
หมุนกับ
อ่าหมุน
มันก็ไม่ใช่ดีลีนะก็มันเป็นดีลี
อ้าวอ้าวโอเค
นั่น
อ้าวเสียบดู
เลย
ชุบ นี่อุ้ย เร็วไปไหม
ซื้อซื้อไฟหลีมาไหมคิว
เมียเมียเมีย
เฮ้ยเร็วไปไหมนานาว่าเร็ว
เร็วติดใจเลยว่ะ
นี่เองเองซื้อไฟหลีต่อไหม
ไปไหม คือพอดี
มันจะสว่างตาแตกกว่านี้ดิ
ฮะ
เออ
กูจ่ายวันจันทร์ได้ไหมล่ะ
โอ้
ไอ้ยะ
วันจันทร์อีกแล้ว
มีการต่อรองกันอีกนะครับนี่คู่หูนะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สวิตช์ไม่ต้องใส่หรอก
ทางนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ คิวอ่า น้อง
คิวเลอร์คิวเลอร์
โอ้คิวเลอร์
ไม่ชื่อคิวครับคิดคิวธรรมดา
คิวเลอร์เว้ย มีแต่โกนปรังแล้วนะชื่ออะไรนะลืม
ชื่อพรีเมียร์ครับ
เออพรีเมียร์โอ้พรีเมียร์กับคิวเลอร์นะครับเนี่ย
สวิตกูซื้อมึงแล้ว
เมื่อเจ้าพรีเมียร์กับเจ้า คิวเลอร์นะครับสองคู่หูนะครับเพื่อนรัก
หน้ารถหน้ารถ
นี่
ใช่ไหมจะอยู่คันนี้ไหม
พากันทำเองเลยนะครับนี่ อ้าว อ้าว วันนี้จะได้กลับบ้านง่ายไหมนี่ อ้าว ยังเหลืออีกคันนะคันนี้นะนี่ มาทีไรนะครับมาแกะมารื้อทำเองนะครับสองหนุ่มนะครับ แต่ก็เสร็จลุล่วงทุกคันนะครับทุกครั้งนะครับที่มา
โอ้มันก็ลืมว่าปิดกุญแจรถเนาะ แบตหมดจะสั่งให้
นี่ นี่
เอ้ยเอ็งวันนี้นะ
เจ้าคิวเลอร์ กับเจ้าพรีเมียร์นะครับ นี่
ดันก็ดันไม่ถูกเลย
คิวเลอร์อยู่บ้านไหนลูก
ได้หนึ่งนะได้ก็หนึ่งได้
สายโทหนึ่งใต้และพรีเมียร์ล่ะ
ซ้ายสี่เนื้อครับ
สายสี่เหนือโอ้โหไกลกันไป เลยห่างกันสายสองกับสายสายสายสามเนาะ เออห้องเดียวกันใช่ไหมนี่
ห้องเดียวกัน
โอ้โห ความโลกินกันไม่ลงเลยว่ะ นี่ ใครเป็นนักฟุตบอลบ้างนี่
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีแต่นักแต่งรถ
โอ้มีแต่นักแข่งรถอ่า มีแต่นักแข่งตัวนี้
เนี่ยมึงมึงมึงมาถอด
พอใจ พอใจมึงยังคิว
ไม่จะเอาไฟผ่า
เนอะกูว่ามันเล็กกว่ากันว่ะคิว เอาแล้วไหนสวิตช์
นี่
เล็กกว่ากันเยอะเลย
พวกนายซื้อพวกนายซื้อสวิตช์มาใช่ไหม
อ่าอุ้ยเท่าเท่ากัน ครับซื้อสวิตช์
เอาไอ้ใส่ได้ไหม
ใหญ่กว่า
ใส่ไม่ได้ว่ะคิว
ใหญ่กว่านิดหนึ่งนาย
ใส่ได้ยุ
น่าจะใส่ได้
ไอไอไอตัวนี้เล็ก อันอันรุ่นใหม่มันจะเล็กรุ่นเก่ามันจะใหญ่ อ้าวงานนี้มีการ modify กันเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ อ้าวเกะ เคะ แงะงัดออกมา ตามสไตล์พวกเรา
มันงัดตั้งแต่ด้านหลังว่ะคิว
อืม อ้าว
งัดทำไมด้านหน้า
เออมา
ระดับแรกมึงเอาสายไฟนี่ออกมาก่อน
เออเอา
เอาเนี่ยมึงไม่มึงไม่ได้ว่ะ เอาไปด้านหน้าเลยภาษีกลาง
เออ อ๋อได้ modify ใช่ไหม หนูตัดมาฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ ฝั่งไหนเออเออเออ
ว้าวท่อกูเป็นรอยเลยคิว
อ่ะต้องขยายรูนะครับนี่
มันใส่ไงเหรอวะเนี่ย
เอาเอาแต่ฝั่งทางนี้ลูกฝั่งนี้ ทางนี้ ขยายรูนะครับ
โอ้
ได้ยัง
ได้ได้แล้ว
โอ้โห เอาจนได้เลยนะ เออ เอา เออ นายเอานั้นมาล็อกลูกเบอร์สิบสี่ไป เออ
กูซื้อมาร้อยเก้าเก้า เฮ้ยมึงยัดใส่หำเลยเหรอวะ
เออโอเค
ยังไม่นั่นเลย
เออ
คิวลูกพ่อ
แน่แน่นอนเว้ย
ผมเนาะใจจริงเนาะ
ไม่ได้จะได้กลับบ้านแล้ว อ้าว แล้วไอ้ที่นี่ขยับคืออะไรวะ
ก็น็อต
ไม่ใช่เมียเมียเมียตรงนี้ตรงนี้
ไม่ใช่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 
เออ
ไม่ลุง
หนูไอ้น็อตนี่ข้างล่าง
เอาเหรอ
เออไอ้น็อตนี่จานฉายข้างล่างนี้ อันนั้นถูกแล้วลูก
อันนี้ถูกแล้ว
ถูกแล้วเออใส่ไป เออ ใช่ไหมถูกไหม
เอออีคิวใส่ได้ครับ
เออกับของมันนั่นแหละ
ตัวตัวดีครับ
ใช่แล้วอันนี้ตัวนั้น อันนี้แหละตัวข้างล่างนี้เออ
เออคิวไอไอไอตัวไอตัวอีกตัวที่มันล็อกตรงนี้
เออ
คือมันทำหายแล้วครับ
เออ
แม่จิ๊บไว้คิว
อืม
เสร็จแล้ว
อืมอ้าวใส่เลย
ผมใส่ยังไงอ่ะ
นี่ไงคิว
อ้าว
น็อตหนึ่งตัวดำ คิวตอนตีสองค่อยลุกมาเปิดอีกทีด้วยคิว
เออ อ่าโอเคเรียบร้อย
ระวัง
อ่าแน่นอนเว้ยเฮ้ย
เมลกลับบ้านก่อนเด้อ
แน่
เอาดิกูต้อง
บอกให้รอก็ไม่รอ
เอาเอาดิกูต้อง
เอาดีก็ต้องไปพร้อมกันเอาดี
เอาดิกูมึงไปคนเดียวมึงเกมแน่นอน
อันนั้นนายเอาไปไว้ข้างล่างก่อนลูกเดี๋ยวมันเกะกะทางนี้
เอา
เอารถของเราไปลูกไป
นี่เอาวางไว้ด้านล่าง
เออข้างล่างไป